สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นอนุบาลสองที่น่ารักทุกๆคน วันนี้มาพบกับครูส้มเช่นเคย มาพบกับครูส้มแบบนี้นะคะ ก็จะต้องเป็นวิชาคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะสำหรับในวิชาคอมพิวเตอร์ของครูส้มในสัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นเนื้อหาเรื่องอะไร สนุกมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าอยากรู้แล้วไปดูกันเลยค่ะ
เรียนแสนสนุกเพลิดเพลิน เรียนและเข้าใจด้วยกัน เรียนด้วยกันและกันนั้น ฉันแสนสบายใจจริง เรามาเรียนคอม เรามาเรียนคอม คอมมีทั้งดีและโทษ เรามาเรียนคอม เรามาเรียนคอม เด็กๆจะเบิกบานหัวใจ เรียนแสนสนุกเพลิดเพลิน เรียนและเข้าใจด้วยกัน เรียนด้วยกันและกันนั้น ฉันแสนสบายใจจริง เด็กๆ คะ เราควรใช้คอมพิวเตอร์ให้เป็นเวลา ถ้าเราใช้นานเกินไป อาจทำให้เราสายตาสั้นได้นะคะ แต่ถ้าเราใช้อย่างถูกวิธีก็จะเป็นผลดีกับเราค่ะ เรามาเรียนคอม เรามาเรียนคอม คอมมีทั้งดีและโทษ เรามาเรียนคอม เรามาเรียนคอม เด็กๆจะเบิกบานหัวใจ เด็กๆจะเบิกบานหัวใจ
เด็กๆ คะ สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องส่วนประกอบของเดสก์ท็อปนั่นเอง ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับเดสก์ท็อปกันก่อนนะคะ เมื่อเด็กๆเปิดใช้งานคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะเจอกับหน้าแรกนะคะของการทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งหน้าแรกนี้นะคะ เราก็จะเรียกกันว่าเดสก์ท็อปนั่นเองนะคะ สำหรับหน้าเดสก์ท็อปของระบบปฏิบัติการ Windows นะคะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะลูก แต่ว่าของแต่ละเครื่องก็อาจจะไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับเวอร์ชั่นของ Windows ที่เราใช้นั่นเองนะคะ สำหรับเดสก์ท็อปเนี่ยก็คือพื้นที่นะคะใช้งานเริ่มต้นของระบบปฏิบัติการ Windows ที่ส้มบอกเด็กๆเมื่อกี้นี้นะคะ ซึ่งหน้าเดสก์ท็อปของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปนะลูกนะคะ เดสก์ท็อปเนี่ยเปรียบเสมือนกับโต๊ะทำงานของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งโต๊ะทำงานของแต่ละคนเนี่ย ก็จะมีเครื่องมือสำหรับใช้ในการทำงานแตกต่างกันไปนะคะเดสก์ท็อปของคอมพิวเตอร์ก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีโปรแกรมต่างๆ การจัดเรียงที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนนั่นเอง ในหน้าเดสก์ท็อปนะคะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยนะคะครูส้มก็จะให้เด็กรู้จักกับส่วนประกอบหลักๆนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ริมฝั่งซ้าย ตรงนี้เลยนะคะ ลูกที่ครูส้มตีกรอบเอาไว้ให้ตรงนี้ ถ้าเด็กสังเกตเห็นก็จะมีลักษณะเหมือนกับแอปพลิเคชันในโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตของเราใช่ไหมคะลูก แต่ว่าถ้าเป็นในคอมพิวเตอร์นะคะ เราจะเรียกส่วนนี้ว่า ไอคอนนั่นเอง ไอคอนคืออะไรนะคะ ไอคอนก็คือสัญลักษณ์แทนโปรแกรมต่างๆนะคะลูก ซึ่ง เจ้าไอคอนเนี่ยก็จะมีรูปร่างนะคะ หรือสัญลักษณ์เนี่ยที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับโปรแกรมนั้นๆนะคะ การที่ไอคอนต่างๆจะมีลักษณะหรือรูปภาพรูปร่างที่แตกต่างกันเนี่ย ก็เพื่อให้ง่ายต่อการเรียกใช้งานนั่นเองนะคะลูก ฝั่งซ้ายนะคะ ตรงนี้นะ เรียกว่าไอคอนนะคะ ต่อไปนะคะ ส่วนต่อไปจะเป็น แถบด้านล่างนะคะ แถบด้านล่างตรงนี้นะคะลูก ตรงนี้นะที่ส้มตีกรอบชี้ให้ดู นะคะ แถบด้านล่างตรงนี้เราจะเรียกว่า taskbar taskbar ตรงนี้คืออะไรนะคะ taskbar จะเป็น แถบนะคะที่เอาไว้เก็บโปรแกรมที่เราใช้งานบ่อยๆนะคะ เปิดใช้งานบ่อยๆนะคะ แล้วก็รวมถึงเป็นการแสดงโปรแกรมที่เปิดใช้งานอยู่ในขณะนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งตรงแถบ taskbar ตรงนี้เนี่ย เราสามารถนะคะดึงนะคะ โปรแกรมที่เราใช้งานบ่อยๆเนี่ยมาจัดเรียงไว้ที่บริเวณ taskbar ตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าโปรแกรมไหนที่เรากำลังเปิดใช้งานอยู่นะคะ โปรแกรมนั้นก็จะแสดงอยู่ที่แถบ taskbar นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นนะคะ ส่วนหลักๆเลยของหน้า desktop นะคะ เด็กๆลองไปสังเกตนะคะ ที่คอมพิวเตอร์ของคุณพ่อคุณแม่ของตัวเองว่าที่คอมพิวเตอร์ของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยลักษณะของเดสก์ท็อปเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็มีโปรแกรมอะไรที่คุณพ่อคุณแม่เปิดใช้งานอยู่บ้างนะคะ เด็กๆจำส่วนประกอบของเดสก์ท็อปให้ได้นะคะลูก เมื่อเวลาที่เราใช้งานนะคะ คอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะได้สามารถจัดเรียงแล้วก็เรียกใช้งานโปรแกรมได้ อย่างคล่องแคล่วเลยนะคะ
เอาละค่ะเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆมาพบกับครูส้มได้ใหม่นะคะ ในวิชาคอมพิวเตอร์เวลาเดิมในสัปดาห์หน้านะคะลูกสำหรับวันนี้นะคะท้ายคลิปเหมือนเดิม มีพี่แบ่งปันรอเด็กๆอยู่นะคะ วันนี้ครูส้มไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
หลับซะนะหลานปู่ แล้วอย่าลืมที่เรานัดกันไว้วันพรุ่งนี้ล่ะ
ครับราตรีสวัสดิ์นะครับคุณปู่ ปู่ครับปันมาแล้วครับ เอ๋ไม่เห็นใครอยู่เลย เอ ก็คุณปู่นัดกับเราตอนเช้านี่นา แล้วทำไมไม่เห็นล่ะเนี่ย ปู่ลืมสัญญาแหงเลย
โอ้โห ประตูเปิดอยู่แบบนี้ แสดงว่าแบ่งปันต้องมาแล้วแน่ๆเลย มาแล้วเหรอแบ่งปันหืม แบ่งปันเป็นอะไรไป
ก็คุณปู่ลืมสัญญาที่บอกว่าจะสอนคอมพิวเตอร์ให้ผมนี่ครับ
ปู่ไม่ได้ลืมสัญญา ปู่แค่ไปเข้าห้องน้ำมา
ฮึงั้นคุณปู่ก็ไม่ได้ลืมสัญญาที่จะสอนคอมพิวเตอร์ให้ผมสิครับ
โอ้ย ปู่ไม่ลืมสัญญาที่ให้ไว้กับหลานหรอก หลานเห็นอะไรตรงนั้นไหม
อะไรเหรอครับคุณปู่
เจ้าเครื่องนี้มีชื่อว่าปรินเตอร์ เอาไว้พิมพ์ภาพออกจากคอมพิวเตอร์ นั่นไง ภาพที่ปู่ตั้งเอาไว้กำลังจะพิมพ์ออกมาแล้ว
โหสวยจังเลยครับ การจะพิมพ์ภาพนั้นเราจำเป็นต้องใส่กระดาษเข้าไปในปรินเตอร์ก่อนนะครับถึงจะพิมพ์ภาพได้แล้วเด็กๆรู้ไหมครับว่ากระดาษที่เราใช้กันนั้นมาจากไหน กระดาษที่เห็นกันอยู่ทั่วไปนั้นมาจากต้นไม้ครับเมื่อนำเยื่อไม้ไปผ่านกระบวนการในโรงงานก็จะได้เป็นกระดาษออกมาอย่างที่เห็นครับ เอาละครับตอนนี้พี่เมาส์ก็ต้องไปก่อนละไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ